พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางเรามีชุดเครื่องประดับงานเพชรอยากจะมารีวิวแม่ๆกันค่ะ โดยสร้อยคอเส้นนี้นะคะ จะมาในดีไซน์หรือว่ารูปทรงที่เป็นรูปทรงกลมค่ะ ทางเราจะฝังประดับมาให้ด้วยเพชรสวิตและเพชรทุกเม็ดค่ะ ทางเราจะเลือกใช้เป็นเพชรคัดน้ำมาให้อย่างดีมากๆค่ะ น้ำจะมีความใสเล่นไฟได้ดีค่ะ แล้วก็เหมาะมากๆเลยนะคะ หากจะนำไปใส่ออกงานสำคัญสำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานมงคล งานขึ้นบ้านใหม่ หรือว่างานประเพณีไทยต่างๆ นั่นเองค่ะ เพราะว่าสร้อยคอเส้นนี้นะคะ จะมาในขนาดที่ค่อนข้างใหญ่มากๆ และการฝังเพชรค่ะ ทางเราจะฝังเพชรแบบจมลงบนตัวเรือนให้อย่างดีมากๆ และสร้อยคอเส้นนี้ก็มีขนาดความยาวให้เลือกด้วยนะคะ แม่ๆใส่ขนาดสั้นหรือว่ายาวประมาณไหน ทักสอบถามน้องแอดมินได้เลยค่ะและในงานตัวล็อกค่ะ จะมาเป็นงานตัวล็อกแบบงานจิวเวลรี่แท้เลยค่ะ ทางเราจะปั๊มตา สิบแปด เค มาให้อีกด้วย และวิธีการใส่ก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแม่ๆนะคะ เปิดขึ้นเบาๆดังในคลิปวิดีโอนี้ ก็จะสามารถใช้งานตัวล็อกแบบนี้ได้แล้วค่ะ เข้าชุดขึ้นมาพร้อมกับสร้อยข้อมือเพชรเลยค่ะ ทางเราจะออกแบบมาในดีไซน์ของสร้อยข้อมือเพชรเม็ดกลม ซึ่งเป็นดีไซน์เดียวกันกับสร้อยคอเส้นเมื่อสักครู่เลยค่ะ และในส่วนของการฝังเพชรนะคะ ทางเรายังคงใช้เป็นช่างฝีมืออีกเช่นเคยค่ะ การฝังเพชรก็จะจมลงไปบนตัวเรือนอย่างดีมากๆ และที่สำคัญนะคะ สร้อยข้อมือเส้นนี้ค่ะจะมาในดีไซน์ที่มีความสวยแบบทันสมัยมากๆ และมาพร้อมกับงานตัวล็อกที่เป็นงานจิวเวลรี่อีกเช่นเคยค่ะ โดยงานตัวล็อกแบบนี้ค่ะ แม่ๆจะสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายมากๆค่ะ แม้ว่าวันนั้นเราจะต้องใส่เองก็ตาม และเครื่องประดับชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะคะ จะแนะนำเป็นงานต่างหูเพชรเลยค่ะ โดยเราจะออกแบบมาในดีไซน์ของเพชรเม็ดกลมค่ะ ซึ่งดีไซน์นี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าแม่ๆสามารถนำไปใส่แยกชิ้น หรือว่านำมาใส่เข้าคู่กันกับเครื่องประดับอีกสองชิ้นที่รีวิวไว้ก็ได้เลยค่ะ เพราะว่าเนื่องด้วยดีไซน์ของเขาค่ะ จะมีความเรียบหรูแบบดูดีมากๆเลยค่ะ มาพร้อมกับแป้นเสียบที่สามารถหยิบจับได้แบบถนัดมือ และก็มาในน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาค่ะ แม่ๆสามารถใส่ติดหูได้แบบสบายๆทั้งวันเลยนะคะ และหากสั่งซื้อไปค่ะ สินค้าจะได้รับสวยตรงเหมือนกับในวิดีโอนี้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเรานำสินค้าจริงมาถ่ายรีวิวให้ทั้งหมดเลยนะคะ และหากต้องการสั่งซื้อ สามารถซื้อกับน้องแอดมินได้ทุกช่องทางเลยค่ะ หรือว่าจะเข้ามาเลือกชมสินค้าจริงได้ที่หน้าร้านเลยนะคะ ทางร้านจะตั้งอยู่ที่ห้างพันทิพย์บางกะปิชั้นสามค่ะ และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอรีวิวเครื่องประดับไทยร่วมสมัยดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมาค่ะ สวัสดีค่ะ
พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย